โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ลุงใจดี วันนี้เราอยู่ในเกม dysmantle นะครับ ก็อย่างที่คุยกันไว้เมื่อคราวที่แล้ว รอบนี้ก็จะเป็นการ เล่นเกมนี้อย่างจริงจังนะครับ คือตอนนี้ quest ของผมให้ไปเปิด รีเลย์4ตัว ทีนี้ผมไปเปิดมาแล้ว3ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวสุดท้ายที่จะต้องเปิด ดันอยู่ใน แบบนี้ ซึ่งทางเข้าเนี่ยมันถูกล็อกเอาไว้ แล้ว quest เนี่ยก็คือ ต้องไปหากุญแจสำหรับเข้าสุสาน ทีนี้ quest ก็ไม่มีการใบ้เท่าไหร่นะครับว่าเอ้ากุญแจมันต้องไปหาจากไหน แล้วมันต้องทำยังไง ผมก็เลยจะมึนๆงงๆนิดหน่อย ว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเราต้องทำยังไงบ้างนะ ระหว่างทาง ขอฟาร์มสักนิดหนึ่ง ครับเลย นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่เหมือนป้ายหิน แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ป้ายหรือเป็นอนุสาวรีย์ ซึ่งเอาเข้าจริงๆอะ มันก็ ไม่มีเบาะแสของ quest เลยจนกว่าเราจะวิ่งหาเจอเอง เนี่ยผมเดินรอบๆเนี้ยก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นเตาแก๊ส เซรามิก เนี่ยครับทุกคนทำให้ผมรู้สึกแบบ เหนื่อยและท้อแท้นิดนึง ทีนี้ถ้าเป็น quest เนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรมาให้อ่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวนะ มันจะมีเบาะแสอยู่นิดหน่อย เขาบอกว่า จากสมุดโน้ต บนโต๊ะ ใน สุสาน ช่างน่าเศร้าเสียนี่อะไร โอ้ ผมบอกว่าผู้ดูแลสุสานเนี่ยถูกหลอนโดยแสงลึกลับที่เล็ดลอดออกมาจากส่วนหลังของสุสาน แล้วยังไงต่อนะ เขา ดูเหมือนว่า จะล็อกประตูแล้วก็ฝังไว้เหรอ ฝังกุญแจไว้เนี่ยนะ ฝังกุญแจไว้ที่หลุมศพ ด้วยป้ายหลุมศพที่ใหญ่ที่สุดแถวๆนั้น Largest Tombstone Around ส่วนล่างของสุสานเหรอ เดี๋ยวนะ ลองวิ่งดูก่อน ถ้าเป็นส่วนล่างของสุสานเนี่ยมันต้องอยู่แถวๆเนี่ยเนาะ เพราะถ้าออกมาด้านนอกแล้วเนี่ยมันไม่มีป้ายสุสานแล้ว โอเค แสดงว่ามันน่าจะอยู่ในสุสานแล้วครับเพื่อนๆครับ มันอยู่ในสุสานนี้ นี่เจอซอมบี้พิเศษ สับเลย นี่ทีเดียวดับ เข้าข้างหลังอย่างแรง ง้างด้วย โอเค เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ป้ายสุสานที่ใหญ่ที่สุด เราต้องใช้แฉลงตี แต่แฉลงตีไม่ได้จนกว่าจะมี damage 80 บ้าแล้ว จริงๆนะ damage 80 damage 55 จากคำใบ้เนี่ย โอ้โห กว่าจะหารีเลย์ได้นี่คือ ไม่น่าใช่นะครับทุกคน คงต้องเก็บเวลอีกเยอะเลย ต้องเก็บเวลอีกเยอะมากๆ นะครับ Southern Kennedy เขาถูกแสง หลอนจาก ส่วนล่างของส่วนท้ายของสุสานเหรอ ส่วนท้ายคืออะไร แสงหลอนตรงไหน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเดินเดินดูดูนะครับ เราลองดูว่า เราจะหาเจอหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเราเดินลงมาข้างล่างอาจจะเจออะไรบ้าง สับเลย สับสองที่ตาย ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวมือกรรไกรเนาะ มีดอกไม้ด้วย แต่เรายังเก็บไม่ได้ ได้ยินเสียงเฉย แล้วก็ต้นไม้ใบหญ้า ได้ใบไม้อีกแล้ว ได้ใบไม้ เยอะไปหน่อยเนาะ นี่ ต้นอ้อยสับไม่ได้ นี่ครับ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นแนวเขาเนาะ ซึ่งจากแผนที่แล้วเราไปต่อไม่ได้ไง เพราะงั้นน่ะ น่าจะลองอัพ แฉลงแล้วก็ไปทุบ อีกทีเนาะหรือไม่ก็พยายามอัพเลเวลนะครับ โดยการอัพเลเวลเนี่ย เราก็จะต้องไปพยายามทำ quest สำรองก่อน จับปลา3ตัว ทำ quest รองไม่ใช่ที่ไม่ใช่ quest หลักก่อน เพื่อดูว่า จะเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะสุดท้ายมันก็ต้องอัปเกรดเนาะ การอัปเกรดแฉลงก็คือใช้ item เยอะมากๆเหมือนกัน โอเค มากันหมดเลย ทางนี้จ้า วิ่งไล่กวางเฉย ยังไงดีมันวิ่งไล่กวางไปก่อนนะ โอเคเราจะตกปลา เบ็ดแทน <coughs> ใช้เวลาเหมือนกัน อ้าวได้แล้ว ตกปลา3ตัว ดีเหมือนกันนะเราไม่ต้องหาเหยื่อเลยแล้วก็เราไม่ต้องดึงเบ็ดด้วย เกมน่าจะแบบดึงเบ็ดขึ้นมาให้เอง หมายถึงดึงปลาขึ้นมาให้เองตอนที่ตกได้ เราก็จะนั่ง เหมือนนั่งฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนได้ EXP ด้วยอ่ะ โอเคเราสำเร็จ quest ตกปลาแล้ว อัพเป็นเลเวล9เลยเหรอ ดีเยอะดี <laughs> เราจะตกให้ครบ7ตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปปลูกมันฝรั่ง แล้วเราก็จะทำเมนูนี้ขึ้นมา มีปลาหมดด้วยเหรอเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเปลี่ยนที่จะได้ผลไหม เฮ้ยได้ครับทุกคน อย่างนี้สบายเลย เดี๋ยว โอเคนึกว่าปลาหายไปงงเลยจ้ะ เอาละครับ เดี๋ยวตกได้ใบไม้เฉย คืออะไรกันเนี่ยอยู่ดีมีใบไม้อยู่ในน้ำได้ไงน้ำก็ดูใส ไหลเย็น โอเคตกเกินสักตัวสองตัวก็คงไม่เป็นไร อ้าว ปลาหมดเฉย ตาหม่นจริงด้วยอ่ะ โอเคไม่เป็นไร งั้นเราจะไปกันเลย สับครับ ทีนี้ เราจะไปไหนดี เราต้องไปสำรวจด้านล่างเนาะ เนี่ยเราตรงมาข้างล่างนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ quest ของเราเนี่ยทำต่อไม่ได้แล้ว quest หลักก็ติด พอทำต่อไม่ได้เราก็จะ ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปสำรวจเพิ่มเพื่อหา วัตถุดิบ มาคราฟเพิ่ม นะครับ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็พ่นแบบมั่วทั่วเลย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เข้าใกล้ก็ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหยิ่งพ่นหนักเข้าไปใหญ่ โอเค โอ้ เลือดหายไปแบบ เยอะเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นทางผ่านเราก็เลยต้องยอม อ้าว แย่แล้ว เดี๋ยวโอ้โหเกือบละ เฮ้ย แย่แล้ว ไม่นะ ปามีด หนีเพราะความไม่เสี่ยงเมื่อความไม่ประมาทและไม่เสี่ยงชีวิต เราจะ เน้นแบบ play safe ปลอดภัย จนกว่าจะเจอ แคมป์ไฟอันใหม่ อ้าวไปไม่ได้เลยติด โอเค เราเจอของแล้ว เราน่าจะกินได้นะโอเคครับมีชีวิตรอดต่อไปอีกเล็กน้อย นี่คือข้อดีของ skill กินวัตถุดิบ กินวัตถุดิบสดเลย ทำให้ได้รับเลือดเพิ่ม เกือบไปแล้วเหมือนกัน โอเคเราเจอแคมป์ไฟแล้ว มีแคมป์ไฟอยู่ในบ้านชั้นหนึ่ง เย่ save เลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว level up ครับ มี เราจะเน้น skill อะไรดี โห เป็น skill ที่สำคัญทั้งหมดเลยเนาะ ผมเอา damage ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็พอ level up เราก็จะ craft ของเพิ่มได้ Counter Weight คืออะไรนะ Attack Make the Pinpoint จะเป็น damage พิเศษ ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆ นี้เลย ครับเข็มทิศก่อนเลยจ้า เราน่าจะ fast travel ได้จากเข็มทิศแล้ว ครับ แล้วก็โหอันนี้น่าสนใจสุดๆ ปามีดแบบ3อันเหรอ20 pitching น่าจะเป็น skill พิเศษเนาะหรือเป็น item นะเป็น special item อะ ทำให้ปามีดได้ครั้งละ3อันเหรอโอ้โหอย่างโหดอะถ้าใช่จริงๆนี่คือโหดมากเลยนะ เหมาะสำหรับในการใช้กับ ศัตรูที่เป็นบอส มากๆ โอเคผม track ไว้แล้วใช่ป่ะนะ มองไม่เห็นเลยว่า track อะไรไว้บ้าง track ไว้เยอะจะจัด เฮ้ย เอามีดนี้ออก แล้วก็มีอาหารด้วย มันเลื่อนได้หรือเปล่านะตรงนี้เลื่อนไม่ได้ด้วยแฮะ เลื่อนไม่ได้จริงๆ ก็คือมีเศษไม้นะครับแล้วก็หนังสัตว์ อุ๊ยอย่างสำคัญมาก โอ้โหทีเดียวตายสุดยอด เราเข้าใกล้มากไม่ได้นะครับเข้าใกล้มากนะมันจะงอกมา อันตรายมากๆเลย โอ้โหกะจังหวะผิดไปนิดนึง โอเคเก็บเซรามิกไปก่อน ไม่เป็นไรเราเก็บเศษไม้ไปด้วยเลยเพราะว่าเศษไม้เราต้องใช้เยอะ อิเล็กทรอนิกส์ ตู้ ให้เอาไปให้หมด นี่คืออะไร35เนี่ย เยอะ แล้วก็เอาผักและส่วนประกอบต่างๆเราก็ต้องเก็บผักสิครับ แล้วเราก็ วิ่งไปเก็บของใกล้ๆนี้เนาะ โอ้ โอ้ไม่ไหวจริงๆนะ ก็ตัวพ่นพิษนี่คือ ไม่ไหวจริง แล้วฆ่าไปก็ได้แค่ดอกไม้ด้วยนะ ได้แค่แบบใบไม้อะ มันไม่ควรจะได้แค่ใบไม้นะครับ ถ้าฆ่ายากขนาดนี้ เรียบร้อยจ้า โซโล่กันได้เลยโอ้ ไม่มีแล้ว โอเคโหนี่มันคือแหล่งฟาร์ม ของชัดๆเราเก็บแท่งเหล็กได้จาก ที่นี่ได้เยอะแยะมากมายเลยผมบอกเลย อ๋อเศษไม้เหรอ ไม่พอ damage ไม่พอจ้า ประตูล็อกอีกต่างหาก กล่อง ไปทิ้ง อ้าว นี่คือคนละบ้านเหรอเนี่ย โอ้โหเป็นรั้วแบบเยอะจัดๆโอ้โหย เดินเฉยๆยังโดนเลยอะ งงจัดๆนี่ไงเรา ตายไปโอ้โห งอกซะงั้นโอ้โหงอกซะงั้น เดี๋ยวนะโอ้ไม่ได้ละไม่ดีละไม่ดีละ ไม่ดีละไม่ดีละ จะตายแล้วจ้า โห มีบอสด้วย อันตรายสุดๆวิ่งหนีก่อนเลยครับ นี่แน่ วิ่งหนีไปก่อนเลย ทีนี้ถ้าผมอยากจะเอาของบางอย่างออกมาอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ ต้องกดเซฟเท่านั้นจ้ะ ล็อกดีนะ ไม่เป็นไรตอนนี้ถึงตายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีของอยู่ในตัวนะครับ มันก็จะโอเค ตรงที่เราไม่ต้องเสียดายของ ที่เราฟาร์มมา ลองตกปลาดูเผื่อว่าจะได้ปลานะ ถ้าได้ปลามาก็จะได้ดูว่าถ้ากินสดๆแล้วมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หมายถึงเลือดอะนะ ยากจัดอยากได้หัวมันเพิ่มอ่ะ หัวมันอีก2หัว แล้วก็ข้าวโพดอีก 3-4 อัน พอแล้วพอแล้ว โอเคปลากินสดได้ไหมกินได้แต่บวก HP น้อยมาก บวก3 HP เองครับทุกคน น้อยจะจัด เราลองใช้ของดูดีกว่าว่าเรามีเข็มทิศแล้วใช่ไหม นี่ ลองดูว่ามันจะ fast travel ได้จริงหรือเปล่า ไหนเข็มทิศล่ะครับ อ้าวเศร้าเลย เข็มทิศอยู่ในหมวดไหนเนี่ยไม่มีอ่ะ craft 4 item เพื่อปลดล็อก2สล็อตต่อ2นี่ครับ5 item นี่ไงเข็มทิศ Enable fast travel from activate link tower ง่ายเลย ร้องไห้เลย เราต้องวิ่งไปที่ หอคอยให้ได้ก่อน มันถึงจะปลดล็อกกันเนาะ ซึ่งหอคอยมันอยู่ด้านล่างๆหน่อยๆไปไม่ได้ โอ้ติดไปหมดทุกอย่าง เราต้องผ่านพี่อ้วนนะครับ ซึ่งพี่อ้วนเนี่ยเป็นบอสที่ค่อนข้าง โหดประมาณหนึ่ง สับเลยทีเดียวตาย ยอด โอ้ของเยอะ อยากได้เซรามิกมากๆ แล้วก็ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ เหล็กแท่ง <coughs> iron bar โอเค นี่พี่อ้วนอยู่นี่ เราอย่าไปยุ่งกับพี่อ้วนนะ
The island has fallen. Am I too to fall? Am I to leave this haven of my rest? This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
อยู่ดีก็มีข้อความเหมือนจะหมดหวังซะอย่างนั้น โอเค ยังไงล่ะครับ มันเป็นมหกรรมการฟาร์ม ที่แท้ทรู เดี๋ยว ตีไม่ได้ด้วย โอ้โหพ่นใหญ่เลยพ่นใหญ่เลย ได้ทีเอาใหญ่ ไปดีกว่าเนาะ กำลังดูอยู่ว่าจะมีทางเราเจอตัวใหญ่ครับคุณ เราเจอตัวใหญ่ครับทุกคน คือตัวใหญ่ตัวนี้อันตรายมากนะ โอ้ย ตายเฉย มีของอะไรสำคัญหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ไม่อยากจะลงไปเอานะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ว่าเรายังหา ไม่ได้ เราจะ activate link นี้ได้อย่างไรนะ ถ้าเราอยากจะเพิ่ม ทีนี้เราก็ ไม่รู้จะเพิ่มยังไงด้วยสิ ต้องดูที่กองไฟเท่านั้นเหรอ เศร้าเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ พอกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ